กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซักได้เสียโตตโเก้าวอะไรสิมาได้ไดเออตัวนี้แหละสิมาแขนกุลแขนข,นขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวันาาหนา้าปลาสุนัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะเผาน,น,น้ำถนนเลยเอาถนนหลักตะกนนะอนหน้าก็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุนัยหลายคนอยูน่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเนี่ยนะกระจายไปบ่มีเสียชีวิตกระจายไปกรายไปบ่มีห่อขึ้นก็บระกาศแบางแผนไปจากมูเราอยู่สลรอัฐอเลกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยู่อเซยอยู่ซยเรื่องเนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกะจายไปประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียนกว่าก็เสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอเนาะเออหลายก็มูเหล่าครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูมัว่ลลงอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากอย่าปากนีาวนี้แจ้ไปหล,ลายกัน